เอาแล้วครับผมก็พามาชมอุณหภูมินอกห้องนะครับ ว่ามันจะอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับผม ก็คือตอนนี้ผมเอาเครื่องวัดของผมไปไว้อยู่นอกห้องนะครับ ก็คือ มันจะนอกห้องดีหรือเปล่า <laughs> มันอยู่ตรงข้างหลังตรงนู้นนะครับ หลังผ้าหลังพลาสติกที่ผมกั้นไว้นะครับ แต่ผมพามาชมนะครับ ว่าอุณหภูมิตรงนั้นมันอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ว่าความเย็นที่มันออกมาอยู่ในห้องนี้ผมคาดว่านะครับ น่าจะอยู่ประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า องศานะครับ แต่อุณหภูมิที่แบบโดนลมอ่ะ เอ้ยไม่ใช่โดนลมดิ โดนเราโดยตรงเลยอ่ะ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ประมาณสัก ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศานะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขอเดินไปเอาอ่าเครื่องวัดผมก่อนนะ ตอนนี้มันวางอยู่ข้างนอกฝั่งนู้นเลย <laughs> ข้างๆขวดน้ำเลย ไป เอาแล้วครับผมก็ตอนนี้เป็นอุณหภูมิที่เครื่องวัดผมวัดได้นะครับ ตอนนี้มันอยู่นอกมุ้ง แอร์ผมมันอยู่ฝั่งนู้นนะ อันนี้มันอยู่ข้างนอกนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่เห็นกันเปล่า สามสิบเอ็ดจุดสอง องศา โอ้โห อุณหภูมิขนาดนี้มันจะนอนได้ไงครับเนี่ย คืออุณหภูมินี้บอกได้คำเดียวว่าร้อนมาก ขนาดผมเดินเข้ามาฝั่งนี้คือแบบโอ้โหร้อนอ่ะ นอนอยู่ประมาณสัก หนึ่งนาทีคือนอนไม่ได้แล้วอ่ะ คือแบบมันร้อนสุดๆนะครับ ร้อนจริงๆ โอเค เดี๋ยวผมขอเดินเข้าไปข้างในก่อนนะ แป๊บหนึ่ง นะ เห็นปะ ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ข้างในแล้ว อุณหภูมิอ่ะมันอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสอง องศาใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมมาทำให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าผมเอาเครื่องวัดผมอ่ะมาไว้ในมุ้ง ไม่ใช่ไม่ใช่ในมุ้งดิ ในห้องผม ในห้องที่แบบปิดกั้นด้วยพลาสติกนะครับ ว่าอุณหภูมิจะลดไปที่เท่าไหร่นะครับผม ก็ผมจะขอเอาไว้บนหัวที่นอนนะครับ หัวที่นอนก็อยู่ฝั่งนู้น แอร์ผมก็จะตั้งอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวมาดูว่าอุณหภูมิในตรงนี้มันจะลดลงอีกกี่องศา อ้าว ลดไป ศูนย์จุดสอง องศาแล้วอะเห็นปะ ลดอย่างเร็วเลยแค่เข้ามาในห้องนี้นะครับ คือบอกก่อนนะครับว่าถ้าเกิดเราเปิดแอร์ไว้ปุ๊บ แล้วเราเดินออกไปนอกห้อง เรากลับเข้ามาใหม่อีกรอบหนึ่ง บอกได้คำเดียวว่ามันรู้สึกความเย็นมาก มันเย็นกว่าอุณหภูมิข้างนอกมากครับผม ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมรออีกนิดนึงนะครับ อ้าว ลดลงเรื่อยๆแล้วอะ เห็นเปล่า <laughs> ก็คือผมเอาเครื่องวัดผมอะไปไว้นอกมุ้งนานมากเลยครับ เอ้ยไม่ใช่นอกมุ้งดิติดปากนอกมุ้งทำไมวะเนี่ย คือผมผมเอาไปไว้ข้างนอกห้อง เออ ขอไปเรียกนอกห้องแล้วกันนะครับ ผมเอาไว้ประมาณตั้งแต่หกโมงเย็นน่ะ เออ จนถึงตอนเนี้ย สี่ทุ่มเกือบห้าทุ่มแล้วอะ ก็อุณหภูมิประมาณนี้นะครับ สามสิบเอ็ดกว่าองศา แต่ตอนนี้เริ่มลดลงเรื่อยๆ แล้วพอผมเอาเข้ามาเป็นไงครับ มันลดอย่างเร็วเลยอะ ปรากฏว่าในห้องนี้คือมันเย็นนะครับผม สำหรับใครอยากซื้อก็ไปหาซื้อได้ครับผมใน Lazada นะครับ หรือใน Shopee ก็ได้ ราคาตอนนี้ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับผม แต่อย่าไปซื้อราคา พัน สองพัน นะครับ มันไม่ใช่แอร์เคลื่อนที่นะครับ ฝากเตือนไว้ก่อนนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามารอกันนิดนึงนะครับผม ลดเรื่อยๆแล้ว โอ้โห สุดยอดกันไปเลย เอาละครับผมก็ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมดูตัวนี้นิดนึงนะครับ คือมันยังผ่านไปไม่ถึงห้านาทีเลยนะครับ อุณหภูมิมันลดลงไปหนึ่งกว่าองศาแล้วอะดูดิความเร็วในการอุณหภูมิที่มันลดไปอะ คือแบบในห้องที่ผมอยู่คือมันเย็นมากนะครับ อุณหภูมิลดอย่างเร็วเลย ปกติเครื่องนี้อุณหภูมิไม่ได้ลดเร็วขนาดนี้นะ เห็นปะเอาลงอีกแล้วอะคือมันลงเรื่อยๆนะครับ บอกได้คำเดียวว่า โอ้โห ห่มผ้านอนอย่างเดียวครับ อากาศร้อนๆก็ไม่ต้องกลัวครับผม ห่มผ้านอนกันเลยทีเดียว ห่มผ้านวมด้วยนะประเด็น ราคาก็ถูกด้วยนะแอร์เคลื่อนที่อะผมใช้มาตั้งสองปีแล้วราคาแค่แบบ สี่พันหกร้อยเก้าสิบ บาทที่ผมซื้อมา ตอนนี้ผมเห็นใน Lazada ประมาณราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท บางครั้งอาจจะ สี่พัน ห้าร้อย กว่าบาทก็มีนะครับ แล้วแต่โชคนะครับ อ่า ลดลงเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมารอกันอีกสักพักหนึ่งครับ ว่ามันจะลดลงไปอีกกี่องศาครับผม โอ้โห บอกได้คำเดียวว่าสุดยอด ยกนิ้วโป้งให้เลยทีเดียว <laughs> เดี๋ยวมารอกันต่อไปครับผม เอาละครับผม อันนี้ก็เป็นเวลาผ่านไปประมาณ สามสิบ นาทีแล้วนะครับ คือบอกได้คำเดียวว่าอุณหภูมิของผมมันลดลงไปประมาณสัก ติ๊กตอก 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 เจ็ดองศาครับผม โอ้โห ลดลงไปอย่างเยอะอะ คือผ่านแค่ครึ่งชั่วโมงนะครับ อุณหภูมิลดไปลง ลดลงไปตั้ง เจ็ด องศา โอ้โห บอกได้คำเดียวว่าหนาวครับผม ลองคิดดูนะครับว่าอุณหภูมิข้างนอกอยู่ประมาณ สามสิบเอ็ด กว่าองศา แล้วมาอยู่ในห้องผมอะอุณหภูมิอยู่แค่ ยี่สิบสามจุดสอง องศาครับผม เห็นกันปะ ลดลงไปต้อง เจ็ด องศา ท่านผู้ชมคิดว่ามันลดเยอะหรือเปล่า อุณหภูมิขนาดนี้ โอ้โห หนาวครับผม ต้องห่มผ้านวมแล้วนอนอย่างเดียวครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่ายิ่งประมาณช่วงห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองประมาณเนี้ย อุณหภูมิมันจะร้อนมากเลยครับ มันคล้ายๆกับอุณหภูมิอยู่ประมาณสักช่วงบ่ายสองบ่ายสามประมาณนี้นะครับ เหมือนกับแดดจ้าๆเลยอะ คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมห้องผมมันถึงร้อนช่วงนี้นะ <laughs> คือแปลกใจเหมือนกันครับ แต่ดีที่ว่าผมมีแอร์เคลื่อนที่ไงครับ อุณหภูมิผมมันเลยลดลงไปขนาดนี้ เห็นกันว่า คือมันลดลงไปเยอะมาก ผมแบบ อื้อหือ ปลื้มปิติเลย ก็คือท่านผู้ชมอยากจะซื้อแอร์นะครับ ผมไม่แนะนำว่าต้องเป็นรุ่นนี้ก็ได้ ไม่ต้องเอาแบบของผมก็ได้ เอาเป็นรุ่นอื่นก็ได้นะครับ ลองดูรีวิวดีๆ แล้วก็แบบราคาที่มันเหมาะสมกับราคาแอร์อย่างเงี้ย ท่านผู้ชมสามารถซื้อไปได้เลยครับ ผมแนะนำก็ถ้าเกิดอยากซื้อซื้อไปได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดให้ผมแนะนำจริงๆนะครับ ผมขอแนะนำเป็นแอร์ติดผนังครับผม ถ้าเกิดห้องติดได้นะ เงินมีเหลือๆนะครับ ติดแอร์ผนังไปเลยครับผม จบทุกอย่างครับ หนึ่งได้ความเย็น สองได้ความประหยัดไฟ เสียงไม่ดังด้วย เออ ประมาณนี้แหละ คือมันได้ดีกว่าทุกอย่างของแอร์เคลื่อนที่นะครับ แต่ถ้าว่าใครที่แบบงบไม่ถึงหรือแบบพื้นที่ติดไม่ได้ก็เป็นแอร์เคลื่อนที่มาแบบ อื้อหือ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ บอกได้คำเดียวว่าสุดยอด คือขอให้ซื้อเป็นแอร์เคลื่อนที่นะครับ ห้ามเลยนะครับ ห้ามไปซื้อเป็นพวกพัดลมไอเย็นนะครับ คือมันไม่เย็นเลย พัดลมไอเย็นอ่ะ มันแค่แบบเติมน้ำ น้ำแข็งน้ำเย็นเข้าไปแค่นั้นน่ะ คือมันไม่ได้เย็นจริงๆครับผม มันไม่เย็นเท่ากับแอร์เคลื่อนที่ครับ ผมขอเอาหัวรับประกันได้เลย แอร์เคลื่อนที่เย็นกว่าพัดลมไอเย็นแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม คือเขาไม่ได้ให้โฆษณาผมอะไรนะครับ แค่แบบผมอยากให้ท่านผู้ชมแบบเจออากาศร้อนๆแล้วแบบมาเจอแบบห้องเย็นๆแล้วแบบนอนหลับสบายอะไรประมาณนี้นะครับ เออ ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้เจอสัมผัสอะไรประมาณนี้นะ ไม่ได้อยาก อ่า ให้ไปเสียตังค์เยอะๆแบบเสียตังค์ ซื้อพัดลมไอเย็นเครื่องละเจ็ดแปดพันมาประมาณเนี้ยแล้วมันไม่เย็นนะคือแบบ โอ้มันไม่ work ไงครับ ถามว่าประหยัดไฟไหมมันประหยัดไฟครับพัดลมไอเย็นน่ะ แต่มันก็เหมือนพัดเอาพัดลมมาเป่าน้ำแข็งแค่นั้นน่ะ เออ แต่ถ้าเกิดเป็นแอร์เคลื่อนที่คือมันแบบทำความเย็นไงครับ มันเหมือนกับ อ่า แอร์ติดผนังกันเลยทีเดียว เออ ขอพูดอย่างนี้แล้วกัน <laughs> อุณหภูมิก็อยู่ที่เท่าเดิมครับ ยี่สิบสามจุดสอง องศาครับผม ถามว่าถ้าเกิดปล่อยไปประมาณสักช่วงตีสี่ตีห้าประมาณนี้นะครับ บอกได้คำเดียวว่าน่าจะลดลงมาประมาณ ยี่สิบ องศาได้ครับ ลดอีกเยอะอย่างแน่นอน คือตอนประมาณช่วงหกโมงเจ็ดโมงเช้าประมาณนี้นะครับ ผมต้องหาผ้านวมมาห่มนะครับ คือมันหนาวจริงๆครับผม หนาวยังกับแบบหน้าหนาวกันเลยทีเดียว คืออยากจะบอกท่านผู้ชมอย่างนี้เลยครับ ซื้อเถอะครับ <laughs> หาซื้อมาใช้กันเลยครับผม สำหรับใครที่แบบตัดสินใจอยู่นะครับ แอร์มันไม่ได้เสียงดังขนาดนั้นนะ ก็ลองให้ฟังเสียงแล้วกัน อันนี้น่าจะมีแค่เสียงลมนะที่เข้ามา <laughs> คือมันเสียงดังแบบรับได้แบบนอนหลับสบายครับผม โอเคครับผม ผมก็พูดมาเยอะกันแล้วทีเดียว ก็ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดผมพูดผิดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดลิ้นพันกันก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม <laughs> โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับ